กิจกรรมเด่นรอบรั้วอุบลปัญญานุกูล วันพฤหัสบดีที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 โรงเรียนอุบลปัญญานุกูล จังหวัดอุบลราชธานี ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้นำเยาวชนคนคุณธรรม และเสริมสร้างเครือข่ายครูคุณธรรม ณ วัดดอนพยุงธรรมวนาราม บ้านดอนยูง จังหวัดอุบลราชธานี เนื่องด้วยโรงเรียนอุบลปัญญานุกูล จังหวัดอุบลราชธานี เป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐ จึงได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะที่พึงประสงค์และมีจิตสาธารณะ 2. เพื่อให้นักเรียนได้ร่วมกิจกรรมโดยผ่านกระบวนการเรียนรู้และลงมือปฏิบัติจริง 3. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนฝึกการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี 4. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนปฏิบัติตามหลักพระพุทธศาสนา และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยมีผู้ร่วมกิจกรรมประกอบด้วยนักเรียนแกนนำคุณธรรมในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 และครูผู้นำกิจกรรมพัฒนาผู้นำเยาวชนคนคุณธรรม ตลอดจนคณะครูและนักเรียนของโรงเรียนอุบลปัญญานุกูลทุกคนที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยกิจกรรมในภาคเช้า เริ่มต้นกิจกรรมด้วยการทำบุญตักบาตรพระสงฆ์9รูป บรรยากาศเปลี่ยนไปด้วยความสงบและศรัทธา ต่อจากนั้นพระอาจารย์บุญเสริมสมจาโร เจ้าอาวาสวัดได้เมตตาแสดงธรรมเทศนาในหัวข้อการปฏิบัติตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา และการพัฒนาตนเองตามหลักคุณธรรมอัตลักษณ์ โดยเน้นถึงความสำคัญของการมีสติและสมาธิในการดำรงชีวิต ครูแกนนำและนักเรียนยังได้ร่วมกันทำกิจกรรมสวดมนต์ฝึกสมาธิและถวายสังฆทาน เพื่อเรียนรู้การเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี สร้างรากฐานแห่งศีลธรรมในจิตใจ ช่วงกิจกรรมภาคบ่ายขับเคลื่อนคุณธรรมณโรงเรียนอุบลปัญญานุกูล คณะครูและนักเรียนแกนนำร่วมพิธีเปิด โดยมีนายดาวเทียมบับที ผู้อำนวยการโรงเรียนกล่าวเปิดงาน และมีนายชุนนันทสิริพลรองผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นผู้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีบรรยากาศในช่วงบ่ายเต็มไปด้วยความสนุกสนานและการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม โดยนักเรียนถูกแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มตามช่วงวัย เพื่อเข้าร่วมฐานกิจกรรมการเรียนรู้ ซึ่งออกแบบมาเพื่อปลูกฝังคุณธรรม ได้แก่ ฐานที่ 1 การมีวินัย ฐานที่ 2 ความสามัคคี ฐานที่ 3 ความรับผิดชอบ พร้อมด้วยการนันทนาการที่สร้างความสนุกสนานและกระชับความสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียนและครูแกนนำ โดยในช่วงสุดท้ายของกิจกรรมได้มีการมอบเกียรติบัตรแก่ครู และนักเรียนที่เป็นแกนนำคุณธรรม ตลอดจนครูผู้ได้รับรางวัล 10,000 ครุชนคนคุณธรรมประเภทครู เพื่อยกย่องความมุ่งมั่นในการสร้างความเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในโรงเรียน โดยกิจกรรมได้สิ้นสุดลงในเวลา 15:30 น.พร้อมด้วยรอยยิ้มและความอิ่มเอิบใจของผู้เข้าร่วมทุกคน ค่ายครั้งนี้ไม่เพียงปลูกฝังคุณธรรมในหัวใจของนักเรียน แต่ยังสร้างเครือข่ายแห่งความดีที่ส่งต่อไปยังรุ่นต่อไป เพราะคุณธรรมคือรากฐานของความสำเร็จ โรงเรียนอุบลปัญญานุกูล จังหวัดอุบลราชธานี เรียนดี มีความสุข